ผ่านครับ
โอกาสคือสิ่งเดียวที่ทำให้ทุกคนต่างเดินทางมาที่นี่ครับ รวมไปถึงผู้ชายแขนพิการคนนี้ ที่เดินทางมาจากหาดใหญ่
ผมชื่อนายสมศักดิ์ เหมรัน เรียนอยู่ที่เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลาครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ผมโดนรถชนประสบอุบัติเหตุ ตอนปี สี่สี่ ทำให้แขนผม อัมพาตเส้นประสาทขาด พาแม่ไปด้วย แม่ผมนั่งซ้อนท้าย แม่ผมเสีย ปีแรกผม สุดๆ ผมท้อ ท้อมาก เพราะว่าผมชอบ ดนตรี ผมเล่นกีตาร์เมื่อก่อนผมก็เล่นสองมือ แต่ก็ปีที่สองปีที่สามผมก็เริ่มฝึกมาเริ่มฝึกมาจนได้ถึงทุกวันนี้ ที่ผมมาวันนี้ ก็เพราะผมได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นด้วย
คุณสมศักดิ์นะฮะ และใครล่ะครับเนี่ย
พี่ชายพี่ชายครับ
พี่ชายคุณสมศักดิ์
พี่ชายมาให้กำลังใจ
ครับผม
ในฐานะที่ผมเป็นพี่ชายก็ให้กำลังใจน้องเต็มที่ขอให้สู้ครับขอให้สู้ครับคนตายครับ
เอ้ยไปเลยไปเลยสู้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 ไปเลย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมศักดิ์เหมรันครับ
คุณสมศักดิ์ คุณสมศักดิ์จะมาโชว์อะไรคะ
จะมาโชว์กีต้าร์มือเดียวครับ แล้วก็ร้องเพลงด้วย
ขอถามอีกนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาที่นี่คะ
ก็จะได้แสดงความสามารถแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอื่นๆด้วยนะครับ พอดีผม เนื่องจาก ประสบอุบัติเหตุแล้วก็แขนข้างซ้ายผมเสียเผื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มี
เจ๋งมากอ่ะคุณผู้ชมเจ๋งมากอ่ะเล่นกีต้าร์มือเดียวอ่ะ
เป็นที่ต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงไรกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้ให้ คนตั้งใจ ว่าน้ำ ทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้ หรือเปล่า ไหว ไหม ออกมา โอกาส ของผู้ กล้า มันพอ ไม่มีท้อ
คุณร้องเพลงเล่นกีตาร์มาก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
ใช่ครับผมเคยเล่นมาก่อนเมื่อก่อนก็เคยเล่นสองมือก็เล่นได้ ตามภาษา ก็ตัวโน้ตก็อ่านไม่ออกอ่านออกไปคอร์ดอย่างเดียวแล้วก็ฝึกเล่นมาเล่นมามาถึงปีสี่สี่ครับผมประสบอุบัติเหตุรถชนครับโดนรถชนแล้วแขนซ้ายของผมอัมพาตโดนเส้นประสาทขาดนะครับ แล้วก็ พักรักษาตัวอยู่ปีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เริ่มมาหัดเล่นมือเดียวนะครับ
นั่นคือศรัทธาที่คุณมีต่อกีตาร์
ครับผม ครับ
คือมันก็คงไม่ได้วิลิศมาหราเป็นกีตาร์คลาสสิกอะไรนะครับแต่มันมันมันออกมาได้
ผมมาได้ครับ
จากจากใจคุณจากสมองคุณจากมือข้างเดียวของคุณน่ะแล้วพอร้องเพลงก็โอเคอีก
ครับขอบคุณ
คุณคุณเยี่ยมมาก
เพราะสิ่งที่คุณทำทำให้เบนรู้สึกว่ากล้า เบนศรัทธาในตัวคุณมากจริงๆนะคะทำให้เต็มที่จริงๆค่ะคุณเป็นกำลังใจทุกคนในโลกนี้ได้รับรองค่ะ
ผมภูมิใจ